สวัสดีครับ ผมอาจารย์ทอมนิติพัฒน์โรงเรียนเสริมสวย The Yes Beauty Academy The Yes Beauty Academy Facebook The Yes Beauty Academy YouTube อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับคือการไดฟาร่านะครับคอยติดตามต่อไปนะครับว่าผลลัพธ์ของผมนางแบบคนนี้จะออกมาเป็นลักษณะแบบไหน นี่คือข้อผมด้านหลังนะครับ ด้านหลังยังไงเราก็ต้องไดให้มันดีการยกโคนขึ้นมา หลายคนไดฟาร่าแต่หัวแบนนะครับเขาไม่ได้ยกผมขึ้นมาสูงแบบนี้ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า ตอนเซ็ตผมออกมาแล้วเป็นอย่างไร แต่สังเกตว่าการจับไดแบบนี้นะครับ จะทำให้เราจับไดผมได้ง่ายบุคลิกเราจะไม่เสีย แต่ถ้าเราไปอุ้มไดนะครับบุคลิกเราจะเสียทันที ตอนผมที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ในส่วนของข้างหน้า เดี๋ยวจะขอเก็บอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ก่อนอื่นเราจะเอาแปรงผมพันเข้าไปในแปรงเพื่อดึงโคนผมให้ตรง หัวใจการไดฟาร่าคือโคนตรงปลายหยิก นะครับ การจับไดนะครับ ต้องจับให้มันกระฉับกระเฉงทะมัดทะแมง ดึงผมขัดเงาโคนให้ตรงนะครับ เราจะเห็นว่าเงาผมที่โคนจะตรงนะครับ แล้วก็เป่าปลายผมให้งุ้นเข้าไป เทคนิคการไดฟาร่าเคสนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าทางเมืองนอกทางฝรั่งจะนิยมการไดลักษณะนี้กัน แต่ถ้าเป็นทางในไทยจะม้วนจากปลายเข้าไปนะครับ แต่ผมไดฟาร่าของนางแบบทางยุโรปจะเน้นการม้วนจากมุมจากโคนผม ไล่มาถึงปลาย ยังเน้นการขัดเงาอยู่นะครับ ปากไดเราจะไม่จี้ไปที่เส้นผมโดยตรง แต่เราจะจี้ไปที่ผิวของแปรงนะครับ และก็ยังเน้นขัดเงาอยู่ เราจะหมุนไปจนเรามั่นใจนะครับ ว่าผมหยิกเข้าลูก ถ้าหยิกพันเข้าไปในแปรงได้แบบนี้ลักษณะนี้แปลว่าเริ่มที่จะอยู่ ตรงนี้เราสามารถจะไดย้ำได้ การไดฟาร่าแต่ละครั้งเนี่ยเส้นผมแต่ละคนจะไดไม่เท่ากัน อยู่ที่ความลื่นความมันของเส้นผมนางแบบนะครับ แล้วก็ความยากง่ายเทคนิคการไดให้ดูคิ้วเราสามารถที่จะพลิกหมุนแปรงเข้าไปในเส้นผมได้ ขัดเงาโคนผมเยอะๆนะครับเหมือนกันนะครับถ้ามั่นใจแล้วก็แกะออกมาหลายคนไดฟาร่านะครับแล้วพันเข้าไปในแปรง ตอนนี้การดึงโคนออกมาแบบนี้ผมจะไม่พันเข้าไปในแปรงซึ่งเป็นเทคนิคอีกแบบหนึ่งผู้ใดสนใจนะครับจะเรียนรู้การไดฟาร่าโดยที่สามารถกลิ้งแปรงไปบนเส้นผมได้แบบนี้ ติดต่อเข้ามาได้ทางโรงเรียนนะครับ เราเช็คเรามั่นใจแล้วว่าเราผมได้เดี๋ยวเราจะปล่อยมาเช็คดูนะครับว่าเป็นอย่างไร สังเกตส่วนเงาโคนยังเป็นเงาอยู่นะครับ เราจะมาแกะให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงต่อไป ลักษณะของผมที่ไดฟาร่าเสร็จนะครับ ลอนจะมีสปริง นะครับลอนของผมที่ออกมาเราสาง ไปกี่ครั้งก็แล้วแต่นะครับแต่ลอนผมก็ยังมีสปริงเหมือนเดิมเป็นลอนอยู่เหมือนเดิมจัดทรงอยู่ทรงง่ายนะครับนี่คือการไดฟาร่า เราจะเห็นสปริงของผม นะครับเดี๋ยวจะไดช่อต่อไปให้ดูด้วยนะครับ เทคนิคเหมือนกันทั้งสองฝั่ง ดึงโคนให้ตรง นะครับเน้นดึงโคนให้ตรงลากออกมาให้ถึงปลายผม เทคนิคตรงนี้เราสามารถดึงได้หลายๆรอบนะครับ ท่านที่สนใจไดฟาร่าไม่จำเป็นจะต้องรีบไดฟาร่าไม่รีบนะฮะไดช้าๆ ลากออกมาให้ผมกลิ้งให้แปรงสามารถกลิ้งบนเส้นผมได้ ไดจะอยู่มุมไหนก็แล้วแต่แต่แปรงกลิ้งไปบนเส้นผมได้นะครับลักษณะแบบนี้ เทคนิคของอาจารย์สังเกตดีๆนะครับว่าปลายผมจะไม่พันกัน ปลายผมจะไม่พันกันในแปรงนะฮะไม่ใช่ไม่พันกันไม่พันกันในแปรง เส้นผมจะไม่มีการฟู เราจะเห็นสังเกตว่าปลายผมมันเริ่มหยิกเริ่มงอแล้วอย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะครับผมเส้นนี้เราไม่ได้ใส่ตัวน้ำมันตัวเซ็ตทรงเลยนะครับนี่ผมเพียวๆเลย ผมที่ฟูเราต้องเป่าเข้าไปให้หมดนะครับแล้วก็เก็บ ปลายเข้าไปในเส้นผมอย่าลืมว่าเป่าโคนให้เรียบ นี่คือหัวใจของการไดฟาร่า นะครับมั่นใจแล้วเราถึงจะปล่อยเราจะดูเงาผม นะครับ มั่นใจเราจะปล่อยออกมาการปล่อยออกมาเราสามารถสางได้เลยถ้าเรารู้สึกว่าเราทำได้ดีนะครับ รอนก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบที่เห็น ผมก็จะมีสปริงเราจะสามารถจับสองช่อนี้มารวมกันได้นะครับ เพื่อย้ำอีกรอบหนึ่งโคนเรียบ แล้วก็ย้ำลอนอีกรอบหนึ่ง จับไดไม่ต้องไปกำแน่นนะครับจับไดสบายๆหลวมๆ ขัดเงาสบายหลวมๆ การจับไดลักษณะนี้จะทำให้เราพลิกไดได้บุคลิกเราจะไม่เสียแต่ถ้าเราอุ้มไดบุคลิกเราจะเสียนะครับนี่เป็นเทคนิคการจับไดที่ทางยุโรปเขาใช้กัน จะดูนะครับผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร ลอนจะเป็นอย่างที่เห็นนะครับก็จะมีสปริงขึ้นมา เราจะสางเพื่อเทสดูว่าการไดฟาร่าในลักษณะนี้เป็นยังไงสางให้กระจายไปเลย นะครับเราจะจับเป็นลอนให้ลูกค้าเห็นอีกรอบหนึ่งก็ยังได้ นะครับพลิกได้หมดทั้งซ้ายทั้งขวาเราจะจับเอาเป็นช่อเดียวกันพลิกไปด้านใดด้านหนึ่งก็ได้อีกเหมือนกัน นะครับ มาอีกฝั่งหนึ่งก็ได้อีกเหมือนกันนะครับ นี่คือเทคนิคการไดฟาร่าเดี๋ยวเราจะอาจารย์จะสาธิตไดให้หมดทั้งศีรษะแล้วก็มาดูว่าผลลัพธ์ตอนสุดท้ายเป็นยังไงนะครับ ม้วนนะครับม้วนเป็นลอนได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องมาเก็บ ช่อสุดท้ายซึ่งตรงนี้ช่างจะต้องมีความชำนาญในการรวบและเก็บผมถ้าผมไม่เป็นลอนทุกช่อนะครับเราไม่สามารถรวมช่อได้การรวมช่อตรงนี้นะครับเก็บ เราสามารถหมุนแปรง ให้เป็นช่อเดียวกันทั้งหมดได้นะครับ อย่าลืมนะฮะคอนเซ็ปต์โคนตรงปลายหยิกนะครับไล่โคนให้เป็นเงาให้ตรง นะครับแล้วม้วนแปรงเราสามารถหมุนแปรงได้ตลอดเวลา เทคนิคตรงนี้จึงจำเป็นจะต้องมีพี่เลี้ยงหรือมีครูช่วยแนะนำวิธีการจับที่ถูกต้อง การจับไดยังไงไม่ให้เมื่อยการจับแปรงยังไงนะครับไม่ให้เมื่อยแขน จับผมยังไงไม่ให้ร้อนนะครับ ท่านใดสนใจที่จะเรียนรู้เทคนิคไดฟาร่าแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาตามเพจของโรงเรียนได้เลยนะครับหรือตามเบอร์ที่โชว์อยู่ที่หน้าจอ ในขณะนี้นะครับมาดูว่าลอนผมที่ออกมาเป็นลักษณะแบบไหน นะครับ นี่คือลอนผมนางแบบที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนางแบบบางคนเขาก็ต้องการให้กระจายสางผมออก แนวเซ็กซี่หน่อยนะครับ จับสะบัดฟูได้เลยครับค่าการันตี แนวเซอร์หน่อยใครที่นิยมสายฝอก็ทำแนวนี้ได้นะครับแต่ลูกค้าบางคนอยากจะเรียบร้อยหน่อยนะครับอยากจะล็อกลอนเอาไว้ให้อยู่ได้นานก็สามารถรวบผมได้เหมือนเดิม นะครับ ท่านใดสนใจเรียนรู้เทคนิคการไดฟาร่าในสูตรของอาจารย์ทอมนะครับ ติดต่อตามหน้าเพจของโรงเรียนได้นะครับ เรียนง่ายเป็นเร็วนะครับ มีสถานที่รองรับอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้คลิปการสาธิตไดฟาร่าก็ขอสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ